สุกแล้วครับต้มไก่สมุนไพรครับผม มาแล้วครับพี่น้องต้มไก่ครับบัดนี้ ต้มน้ำเดือดๆครับพี่น้อง สมุนไพรครับ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด
สมุนไพรเต็ม หม้อเลยครับ
ปิดฝาไปก่อนครับ สุกแล้วครับ สุกแล้วครับต้มไก่สมุนไพรครับผม มีแก้วน้ำครับ โอ้ หอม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 มาเด้อ